สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการไทยทุกๆท่านครับ วันนี้ครับผมมีเทคนิคสร้างภูมิคุ้มกันให้ธุรกิจมาฝากทุกๆคนกันครับ เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับตาลงปลูกข้าวป้าเยาลิ้นจี่พี่หวานจิวเวลรี่ เชฟหมีผัดไทย เฮียชัยเฟอร์นิเจอร์ เอ้าน้องเชอร์โฮมสเตย์ธุรกิจไหนที่กำลังโซเซยอดขายรวนเร แต่ยอดเปเนี่ยมันสูงเท่ายอดดอยบ้างครับ
ผมครับ
เจ้า
ตาด้วย
ยกกันเพียบ ทำมากแต่ได้น้อย ซ้ำรอยจะเพิ่มหนี้สภาพแวดล้อมก็ไม่ดี
โอ้ยปิดร้านหนีเลยแล้วกัน
เดี๋ยวครับพี่ทำใจดีๆ ทางออกยังมีด้วยคัมภีร์ BCG Model
ใครฟังแล้วเจ้าเล่ามาเร็ว
ๆอยาก up level ต้องทำยังไง
โอ้ยจะพูดเป็นกรกันทำไมล่ะเนี่ย
ไม่รู้สิเฮีย จังหวะมันพาไป
ว่าแต่ BCG คืออะไร
จำง่ายๆ 3 ตัว BCG มันคือวิถีเศรษฐกิจใหม่ ตัว B คือ
เบิร์
ไม่ใช่ อยาก smart ทันสมัย ต้องเริ่มที่ตัว B B คือ Bio Economy ความอุดมสมบูรณ์พื้นฐานที่เรามีจะเพิ่มมูลค่าได้ตั้งหลายวิธี จะ marketing หรือเทคโนโลยี ก็สร้างยอดขายดีๆ ได้เช่นกันจ้ะ
อ๋อ
ต่อไปตัว C แทน Circular ของเหลือหมุนเวียนใช้ยังไงให้คุ้มค่า เปลี่ยนขยะให้ดีให้มีราคาส่วนตัวต่อมาก็ตัว G Green ไง Green สีเขียวคือความเป็นมิตร เลือกประกอบการแบบไร้สารพิษพลังงานสะอาด ขับเคลื่อนธุรกิจคือการผลิตเพื่อโลกที่ปลอดภัย
ทำธุรกิจแบบใส่ใจโลก จะได้มีทรัพยากรให้ใช้ไปอีกนานๆด้วยค่ะ
ที่เล่ามาทั้ง 3 ข้อ มีใครใกล้เคียงเป็น BCG แล้วบ้างครับ BCG ดียังไง และเราจะเป็น BCG ได้อย่างไร ไปต่อกันเลยครับกับ
BCG เริ่มยังไงอะ
พอรู้ความหมายของคำว่า BCG คงสงสัยกันละสิว่าจะเริ่มกันยังไง เรามี checklist เอาไว้ให้คิดง่ายๆ แคปไปใช้ได้ว่า BCG กันหรือยัง ต่อไปจะแนะนำให้รู้จักกับ BCG Idol ของเราครับคุณสมรนอนมา สวัสดีครับ นี่คือป้าหมอนขายผ้าปลูกฝ้ายทอเองเป็นไร่ของคุณป้า แล้วยังปรับปรุงสายพันธุ์พัฒนา ดอกฝ้ายของป้าก็นุ่มฟูกว่าใคร ใช้วิทยาศาสตร์เพิ่มมูลค่าตัว B ก็ได้มาฉับพลันทันใด
จากนี้นาข้าวของตาก็ทำได้ เพิ่มรายได้ด้วยเทคโนโลยี
ถูกครับคุณตา เราไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีไหมครับ C Circular ออกแบบทั้งระบบตั้งแต่ผลิตคิดไปถึงตอนจบของเหลือป้าครบสร้างประโยชน์กลับมาตัดเย็บ
ใช้ผ้าให้คุ้มค่า
และเศษผ้า
ทำ product ใหม่
สีย้อมล่ะ
เอาไปบำบัดลดต้นไม้
ใช่ครับ ป้าหมอนก็ได้ตัว C มาแล้วอีกหนึ่งตัว ปิ้งปอง มี B ไปแล้วก็ยังมี C แต่หากป้าหมอนอยากได้ตัว G ทบทวนให้ดีว่าใช้สารเคมีไหม ปลูกฝ้ายย้อมผ้าปลอดสารพิษภัย ถ้าป้าทำได้ก็รับไปเลยครับ ตัว G ครับป้าครับ โอ้โหยินดีด้วยครับ
อย่าลืมปิดน้ำปิดไฟประหยัดพลังงานด้วยล่ะ
นอกจากป้าหมอนใครๆก็ทำได้ผลิตภัณฑ์อาหารหรือบริการก็ว่าไป 3 ข้อง่ายๆ เป็นภูมิคุ้มกันให้ธุรกิจยั่งยืนครับ เอาละครับ ตอนนี้ธุรกิจของใครพอจะมี B หรือ C หรือ G กันแล้วบ้างครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่าเราจะเพิ่มมูลค่าด้วย BCG ได้อย่างไร ขอเชิญพบกับพีระมิดของการเพิ่มมูลค่า ไปดูตัวอย่างกันเลยฮะ
เพิ่มมูลค่าให้สินค้าด้วย BCG
จะใดเจ้า
ขอยกตัวอย่างลุงทัศน์สวนมังคุดปลูกขายธรรมดาไม่ได้เงินมากสุด ลุงทัศน์มีความสุขแบบเศรษฐกิจพอเพียง ต่อมาลุงทัศน์มาจับ B-Bio ระบบสมาร์ทฟาร์มดูแลด้วยเทคโน ควบคุมผลผลิตจนมังคุดลูกโต ราคาต่อกิโลเพิ่มมาตั้งหลายเท่า แต่ลุงทัศน์ก็ยังไม่หยุดเอามังคุดไปต่อยอดเป็นเครื่องดื่มเป็นขนมอมแล้วร้อง
Oh my god
เกษตรจะรอดต้องพึ่งพานวัตกรรมเมื่อ B มาบวกกับตัว C Circular
เฮ้ยเปลือกมังคุดอย่าทิ้งเอากลับมา
เศรษฐกิจหมุนเวียนต้องมองเห็นคุณค่า ก็เลยไปสกัดเปลือกออกมา ได้สารชื่อแซนโทน จากของเหลือทิ้งมาขายโลละหลายพันชวนนักวิทยาศาสตร์ มาช่วยกันผลักดัน เป็นเกรดบริสุทธิ์ขายได้เป็นแสนกัน ลุงทัศน์ปรับตัวทันเลยมีแต่รวยกับรวย โอ้โห ลองคิดดูนะครับว่าคุณมีวัตถุดิบอะไรที่ใช้ให้คุ้มค่าได้อีกบ้าง อาจจะช่วยเพิ่มรายได้ได้อีกนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องรายได้ดี ธุรกิจจะยั่งยืนมันต้องมีตัว G ลุงทัศน์ปลูกมังคุดต้องทำแบบอินทรีย์ปลอดสารเคมีสิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัย แถมยังตีตลาดออร์แกนิกขายได้ราคาดีขึ้นด้วยนะ
โอ้ยพูดเรื่องนี้ก็ดีเลยครับกำลังสงสัยอยู่พอดีคุณพิธีกร ฟังมาก็ดูดีแล้วจะขายใครได้
ความคุ้มค่าที่ต้องปรับมีตลาดรองรับไหม
ใช่
แม่นหมู่เฮาก็สงสัย
ลูกค้าคือใคร
ลูกค้า BCG มีทั้งตลาดเล็กใหญ่กลุ่มคนรุ่นใหม่ทั้งไทยและต่างแดน สถิติบอกเมื่อปีที่ผ่านมาเพิ่ม 20%ต้องการจะซื้อหาจัดโซนโปรโมชั่นในห้างสรรพสินค้า กระแสกำลังมาสินค้า eco คุณจะได้ go go inter เอเชียยุโรปอเมริกาก็อยากเจอ เชิญท่านทูตพาณิชย์มายืนยันออเดอร์
ผมขอเสนอว่า BCG นั้นดีจริง
แม่รับของจองซะด้วย สวัสดีครับท่านครับ อยากจะรบกวนให้ท่านช่วยเล่าถึงความต้องการในตลาดในต่างประเทศ เกี่ยวกับสินค้าของไทย หากเราเข้าสู่ BCG โมเดลหน่อยครับ เพลงครับ เพลงช่วยเบาลงนิดนึงให้ท่านพูดก่อน เบาเลยครับ เชิญครับท่านครับเชิญครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้บริโภคในตลาดโลกให้ความสำคัญกับสินค้าที่มีความโดดเด่นนะครับ ดีต่อสังคม ดีต่อโลก แล้วก็ดีต่อสุขภาพครับ แล้วก็มีเรื่องราวนะครับ ชาวยุโรปครับเรียกสินค้ากลุ่มนี้ว่า sustainable หรือว่า ethnical นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มสินค้าที่ตรงกับ BCG ของไทยเราเลยครับ ที่สำคัญนะครับ ไทยเราสามารถผลิตสินค้าเหล่านี้ได้ครับ ตัวอย่างนี้เห็นมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่กล้วยหอม ตั้งแต่ กาแฟนะครับ เราสามารถผลิตสิ่งของเหล่านี้ได้โดยใช้ให้ถูกต้องกับแรงงานนะครับ หรือว่า fair trade อย่างเช่นสินค้าเฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนกันครับ เราใช้ไม้ที่มาจากป่าที่สามารถจะปลูกทดแทนได้ครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญจากของ BCG ครับ ตลาด BCG นะครับมีศักยภาพสูงมากครับ แล้วก็เกี่ยวข้องในทุกกลุ่มสินค้าครับ ในตลาดอังกฤษเนี่ยนะครับ 4 กลุ่มสินค้าครับ มีกลุ่มอาหารนะครับ มีกลุ่มเครื่องดื่ม มีกลุ่มเสื้อผ้า และก็พลังงานเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 1.6 ล้านล้านบาทครับ สูงขึ้นถึง 4 เท่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาครับ เห็นไหมครับ Bio Circular และก็ Green จริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่ประกอบการของครับสิ่งเหล่านี้เรามีอยู่แล้วนะครับ แต่เราอาจจะยังเล่าไม่ชัดครับ เพราะฉะนั้นครับ การเพิ่มมูลค่า การใช้นวัตกรรมนะครับ การทำธุรกิจที่รักโลกแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยจะมานำสู่การนำเสนอเรื่องราวให้กับผู้บริโภคเข้าใจได้ด้วยครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราเห็นความต้องการของตลาดแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มการเจริญเติบโตแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนให้กับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ปรับตัวให้ได้ให้เร็วภายในวันนี้นะครับ ปรับก่อน เปลี่ยนก่อน ได้เปรียบก่อนครับ
ดีจังเลยเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจวันนี้นี่เองนะ
ดีจริงๆด้วยนะคะ งานบริการก็ทำได้นะคะ BCG เนี่ย
ลิ้นจี่ป้าเหมาะขนาดพร้อมส่งออกเลยเนอะ
BCG ทำให้ตลาดจิวเวลรี่ปีนี้ปังแน่นอน
ว่าไทยบรรลือโลกหอมและครับ
อย่างเงี้ยพวกเราต้องเริ่มกันแล้วล่ะ BCG เนี่ย
เย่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  นี่คือเส้นทางสู่ BCG โมเดลเศรษฐกิจใหม่ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเล็กหรือจะใหญ่ จะอยู่จังหวัดไหน ก็เริ่มได้ทันที มาร่วมกันเปลี่ยนธุรกิจให้เป็น BCG เศรษฐกิจก็จะดียั่งยืนและปลอดภัย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ DITP Design มีคำตอบดีๆ ขอเชิญคุณป้า คุณน้อง คุณพี่มาร่วมกันเป็น BCG พร้อมกันทั่วไทยนะครับอ่ะโลโก้มาเลยครับ จบครับ